ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการวิ่งเพื่อสุขภาพในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะ โดยทางชาวอำเภอโคกโพนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีได้มีการร่วมใจวิ่งเดินปั่นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่ลานหน้าศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช ตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี นายคอซีมามุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานีเขตสองได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นครั้งที่สองเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายอับดุลเลาะห์คาเลมดาเบะค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาว พร้อมด้วยหน่วยงานราชการปกครองท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยกิจกรรมนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อเฉลิม พระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจ และเป็นแบบอย่างของพี่น้องประชาชนในการรักษาสุขภาพ อีกทั้งส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างง่ายๆ ให้มีสุขภาพดีห่างไกลโรคต่างๆ และส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของตำบลทรายขาว ประกอบด้วยการวิ่งเดินในระยะทาง สี่ กิโลเมตร และปั่นจักรยานระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร ประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจค่ะ มีทั้งผู้สูงอายุวัยกลางคน เด็กๆมาร่วมเดินวิ่งปั่นกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
ค่ะด้านนายยกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าตำบลทรายขาวนะคะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายค่ะ เป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรม มีทั้งวัดมัสยิด สามร้อย ปี มีอุทยานน้ำตกทรายขาว แล้วก็มีทุเรียนทรายขาวที่ขึ้นชื่อระดับประเทศและอีกมากมายค่ะ เชิญชวนประชาชนคนไทยนะคะ ให้มาท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานี โดยเฉพาะที่ตำบลทรายขาวอีกด้วยค่ะ